Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้เข้าสู่ที่ EP ที่ 223 ครับ จริงครับหลิวและหน้าดินนะครับผม วันนี้มาประมาณ 9 โมงครับเนินดินใหม่นะครับแถวสนามบาสนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับเดี๋ยวทีมงานจะตามมาทีหลังนะครับวันนี้มาลงเนินดิน surf ดูครับคลื่นค่อนข้างแรงครับ ลมแรงครับแต่บรรยากาศค่อนข้างดีครับ จะตกได้หรือเปล่าครับได้ไปตัวหนึ่งครับไซส์สวยๆครับตามรับชมว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับช่องsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ EP ที่ 223 ครับผมกับนาชาติฟิชชิ่งคอยติดตามรับชมครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศคลื่นแรงๆแบบนี้ครับ ว่าจะเป็นยังไงครับจะดูยากนิดนึงครับปลาก็น่าจะกินครับผมคอยลุ้นกันครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นะครับไซส์3 นิ้วครับสวยๆครับ
ของใครอ่ะ เฮ้ยนี่ไงดู ไงเขาก็มาเหมือนกัน เขาตกใกล้ๆอย่างเงี้ย
เราเวียงไปนู่นน่ะ ไหนตัวลบ เราเวียงไหนตัวลบนะ
นี่เขาทำช่องอะไรอ่ะ
นะช่อง
ลองเดินไปถามนี่ทำช่องยูทูบอ่ะ เขาทำยูทูบจริง ลองเดินไปถาม หนูดูแต่เจ๊ตกปลา
มีตัวปลาอยู่นี่ตัวแล้ว
ปลาเข้าปลาเข้า ตะเพียน ปลาตะเพียน
อยู่อ่ะ
ปลานิลปลานิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยขยับจบเลยกูนอนละ
ครับผมในที่สุดก็มาแล้วครับผมโอ้ตัวสวยๆครับโอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้ครับ ไซส์สวยๆแล้วครับ ลมเริ่มเบาแล้วครับ
เอาเบ็ดลอกเลยครับ ไอ้พอๆกันเลย
อันนี้ไซส์เล็กสุดแล้วครับ
เล็กเลย
ครับเล็กสุดแล้ว ส่วนใหญ่ได้ 3-4 นิ้วครับ
เหยื่อปั้นมันได้ตัวแค่นี้เอง เล็กสุดนี่ได้เยอะกว่าเบ็ด บิ๊กซับ
แป๊บเดียวแค่นั้นแหละครับถ้ามันกิน ถ้าลมไม่แรงนะโอ้ได้เป็น10 โลแล้ว ไม่รู้กลางคืนกินว่า
นี่ยกของยกเขา
ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ เสียดายไซส์ยังไม่สวย
นะ ฮันจะปั้นเหยื่อเลยนะ ไซส์ใหญ่ 4 นิ้ว
มาแล้วครับผม3 นิ้วครับ
เหยื่อไม่ทันเลย
ตกสนุกครับตกหลิว
ใช่ลูกตัวไปลอกเอง
ถ้าไม่อยากได้ปลาใหญ่นะ ขายได้ตลอดครับมีออเดอร์ นะครับไซส์ 2-3 นิ้วครับผม
ก็ได้ ข่อย
มาแล้วครับ3 นิ้วแล้วครับ มาแล้วครับตัวสวยครับ โอ้ย คลื่นโคตรแรงเลยโอ้เจอตัวสวยด้วย โอ้มาแล้วครับผมโอ้ กินไก่นี่หว่า โอ้มาอีกตัวครับผมโอ้โหตุ้งติ้งครับไซส์สวยครับ กินเป็นเวลานี่หว่า มาอีกตัวครับ ขยันทำโอยังเลย
ใคร
เอาตังเก็บไว้ไหนหมด
ฮะ
เอาตังเก็บไว้ไหนหมดทำงาน
ไม่รู้แล้ว
เอาแบ่งมาใช้หน่อย
เดี๋ยวหนูออกมาพี่ญาติ
ครับ ผมสวัสดีครับนะ FC ทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องsomchat fishing thailand นกตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้เข้าสู่ที่ EP 223 ครับหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเนินดินเก่านะครับผมใกล้ๆกับสนามบาสนะครับโอ้วันนี้มาทีมมีทีมงานมาตอนเย็นครับนาโร่ครับผมโอ้โห นาทิตนะครับผมตีทุ่นลอยนะครับ ไม่รู้อะไรจะลอยแล้วตอนนี้ครับหมดไปเกือบกลมแล้วนะครับตอนนี้ครับ กำลังได้ที่ได้ทางครับ เดี๋ยวสักพักเราก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผมเจอแต่ปลาเล็กแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม มาลุ้นว่าพรุ่งนี้สภาพอากาศ น้ำจะเป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้ทั้งวันเลยครับผมโอ้เสียดายครับปลากินทั้งวันนะครับ แต่เสียดายคลื่นมันแรงครับมองทุ่นไม่ค่อยออกครับผมมองลำบากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ที่เนินดินครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งใน EP ที่223ครับกับทีมงานหลิวปลาขาวสร้อยครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ